สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่กราฟของสมการกำลังสองนะคะสำหรับคลิปนี้ หรือว่าเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสมการพาราโบลานะคะ คือกราฟหน้าตากราฟมันนะคะ เราเรียกชื่อกราฟเนี้ยว่ากราฟพาราโบลา แต่ว่าบางคนก็เรียกว่ากราฟสมการกำลังสองนะคะ มันมีชื่อนะ สมการกำลังสองมีชื่อกราฟว่าพาราโบลา โอเคค่ะ เรามาดูกันเลย สำหรับสมการกำลังสองนะคะ ส่วนใหญ่สมการจะอยู่ในรูป y เท่ากับ อ่ะ มาดู คือรูปของสมการเนี่ยมี มีหลายแบบนะ ส่วนใหญ่หลักๆเลยมีสองแบบ แบบแรกก็คือ y เท่ากับ ax กำลังสอง บวก bx บวก c นะคะ หรืออีกอันหนึ่งก็คือ x เท่ากับ ay กำลังสอง บวก by บวก c นะคะ อันนี้คือเอาไปวาดกราฟพาราโบลานะคะ เมื่อ a b c เป็นค่าคงที่ค่ะ ก็คือ a b c เป็นตัวเลข เป็นตัวเลขอะไรก็ได้ค่ะ จะเศษส่วนทศนิยมจำนวนเจ จำนวนเต็ม เป็นศูนย์ เป็นลบ เป็นบวกได้หมดเลยนะคะ ทีนี้ a กับ b ห้ามเป็นศูนย์พร้อมกันนะคะ ไม่งั้นตัว x จะหายไปหมดเลย เหลือแค่ y เท่ากับ ก็จะกลายเป็นสมการเส้นตรงแทน อ่ะ ทีนี้มาดูนะ กราฟของสมการกำลังสองเนี่ย ไอ้เจ้าตัวสมการกำลังสองเนี่ยค่ะ หมายความว่ามีกำลังสองอยู่ที่ตัวใดตัวหนึ่งนะคะ ห้ามมีกำลังสองสองตัวนะ อันนั้นไม่ใช่พาราโบลา อันนั้นเป็นกราฟของสมการวงกลมนะคะ กำลังสองคือตัวหนึ่งมีกำลังเป็นสองค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งมีกำลังเป็นหนึ่ง และกำลังสองจะมี อ่ะ ตัวหนึ่งมีกำลังสองและตัวหนึ่งกำลังหนึ่ง เห็นไหม อาจจะกำลังสองอยู่ที่ x หรืออาจจะกำลังสองอยู่ที่ y ก็ได้ค่ะ ตัวหนึ่งกำลังสองอีกตัวหนึ่งต้องกำลังหนึ่งนะ อ่ะ มาดู อันแรก กราฟที่มันเป็นแบบฟอร์มสี่แบบที่นักเรียนจะต้องวาดให้ได้เลยแบบง่ายที่สุดนะคะ ต้องดูไว้เป็นฟอร์มนะ ก็คืออันแรกกราฟของ y เท่ากับ x กำลังสองค่ะ มีสี่แบบเดี๋ยวครูขอแบ่งหน้าเป็นสี่อันเลยนะ กราฟแบบนี้นะคะ เวลาเราวาด เวลาเราวาดกราฟมันจะเป็นเส้นโค้งค่ะ สมมุติ ให้เราลองแทนค่าดูก่อนก็ได้ ลองดูนะ สมมุติว่า x เป็นศูนย์ ถ้า x เป็นศูนย์ เราจะได้ y เป็นศูนย์ ถูกไหมอ่ะ ลองแทนค่าในใจเลยนะ เพราะว่านี้สมการไม่ยากมาก ถ้า x เป็นหนึ่ง y ก็จะเป็นหนึ่ง ถูกปะ ถ้า x เป็นลบหนึ่ง y ก็เป็นลบหนึ่ง ถ้า x เป็นสอง เอ้ย ไม่ใช่ ถ้า x เป็นลบหนึ่ง y จะเป็นหนึ่งค่ะ เพราะว่าตรงนี้นะ ลบหนึ่งยกกำลังสองเท่ากับหนึ่ง เห็นไหม ก็ตัวนี้ก็คือค่า y นะคะ ถ้า x เป็นสอง y จะเป็นสี่ค่ะ และถ้า x เป็นลบสอง y ก็เป็นสี่เหมือนกัน เห็นไหมว่าค่า y เหมือนกัน แล้วก็ค่า x ต่างกัน แปลว่ามันมีจุดที่อยู่แนวตรงกันแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราลองวาดกราฟดูนะอ่ะตรงนี้ข้างซ้ายเป็นลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ค่ะ ข้างล่างก็ลบหนึ่ง อ่ะ นักเรียนลองเช็คดูนะ x ศูนย์ y ศูนย์ x หนึ่ง y หนึ่ง x ลบหนึ่ง y ก็หนึ่ง x สอง y สี่ x ลบสอง y ก็สี่ เห็นไหมคะว่าจุดเนี่ยมันเรียงกันเป็นแนวแบบนี้ สมมุตินะ สมมุติว่า x เป็นหนึ่งกว่าๆ y ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ หนึ่งกว่าๆก็อยู่ประมาณตรงนี้ สองกว่าๆ เห็นไหม หรือว่าถ้า x เป็นลบสองกว่าๆ จุดก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ ก็คืออาจจะลบห้าหรือลบหก เอ้ย อาจจะห้าหรือหกนะคะ เพราะฉะนั้นพาราโบลาค่ะ คือกราฟที่จุดเรียงกันเป็นแนวเส้นโค้ง โค้งแบบนี้เลย ปกติแล้วกราฟจะมีลูกศรแบบนี้ด้วยนะคะ แต่เราไม่จำเป็นต้องวาดก็ได้ ขอให้เข้าใจตรงกันว่าความจริงแล้วมันยืดต่อไปได้อีกเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด ฝั่งนี้ก็ยืดออกไปได้เรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดแบบนี้เลย โอเคไหม อันนี้คือกราฟของพาราโบลา กราฟของ y เท่ากับ x กำลังสองนะคะ อ่ะ ใส่แกนด้วย แกน x แกน y โอเคค่ะ ต่อไปอันที่สอง กราฟของ y เท่ากับลบ x กำลังสองค่ะ อ่ะ ลองดูนะ อันเนี้ยมันก็คืออันที่มันตรงข้ามกับอันนี้ถูกปะ นักเรียนลองแทนค่าดูก็ได้ สมมุติว่าถ้า x เป็นศูนย์ อ่ะ x ศูนย์ y ศูนย์ แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ต่อไปถ้า x เป็นหนึ่งค่ะ ถ้า x เป็นหนึ่งก็คือเราแทนค่าตรงนี้เป็นหนึ่งใช่ไหม เนี่ย หนึ่ง แล้วกำลังสอง กำลังสองมันเฉพาะเลขหนึ่งอะค่ะ แต่ว่ามีลบแปะอยู่ข้างหน้า แปลว่าถ้า x เป็นหนึ่ง y จะมีค่าเท่ากับลบหนึ่ง y ได้ลบหนึ่ง อ่ะ ต่อไปถ้า x เป็นลบหนึ่งล่ะ y เป็นอะไร ถ้า x เป็นลบหนึ่ง นักเรียนลองดูนะ เอาลบหนึ่งตรงนี้ ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง แปลว่าก้อนเนี้ยได้หนึ่ง แล้วมีลบแปะอยู่ข้างหน้า ก็ได้ลบหนึ่งอีก เห็นปะ เพราะฉะนั้นถ้า x เป็นลบหนึ่ง y ก็ยังคงเป็นลบหนึ่ง ถ้า x เป็นสอง y เป็นลบสี่ค่ะ เพราะมีลบอยู่ข้างนอก ลบอยู่ข้างนอกกำลังสอง ยังไงซะ ค่า y ก็ต้องติดลบอยู่ดี หรือถ้า x เป็นลบสอง y ก็ยังคงเป็นลบสี่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาพลอตกราฟกัน นักเรียนจะสังเกตว่าค่า y มีแต่ค่าลบเห็นปะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราวาดกราฟที่เห็นเฉพาะโชว์เฉพาะส่วนข้างล่างแล้วกันนะ ลบหนึ่งค่ะ ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม อันนี้ก็เป็นหนึ่ง สอง สาม อันนี้แกน y ค่ะ อันนี้แกน x ลองดูนะ x ศูนย์ y ศูนย์ค่ะ x หนึ่ง y ลบหนึ่ง x ลบหนึ่ง y ก็ลบหนึ่งอีก x สอง y ลบสี่ x ลบสอง y ก็เป็นลบสี่อีก เห็นปะ นักเรียนจะสังเกตว่าจุดอะมันเรียงกันเป็นแนวนี้ ก็เป็นเส้นโค้งเหมือนเดิม แต่ว่าโค้งเนี้ยมันคว่ำลงค่ะ อ่า คว่ำลงแบบนี้ ต่อไปค่ะ ลองมาดูแบบที่สาม <coughs> แบบที่สามนะคะ เป็นกราฟของ x เท่ากับ y กำลังสองค่ะ อ่า ลองมาดูนะว่ามันจะเป็นยังไง นักเรียนลองแทนค่าไปในใจก็ได้ แบบที่สามค่ะ สมมุติ x อันนี้เราลองใส่ค่า y ก็ได้นะ เพราะว่ามันง่ายกว่า <coughs> สมมุติ y เป็นหนึ่ง x ก็ต้องเป็นหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวครูวาดเลยแล้วกันนะ อ่ะลองดูนะ สมมุติ x เป็นศูนย์ y ก็เป็นศูนย์ใช่ไหม สมมุติว่า y เป็นหนึ่ง y ถ้า y เป็นหนึ่ง x ก็เป็นหนึ่ง x หนึ่งได้ y หนึ่ง x หนึ่ง y เป็นลบหนึ่ง x ก็เป็นหนึ่งอีก ถูกไหมคะ ถ้า y เป็นสอง x จะได้สี่ ถ้า y เป็นลบสอง x จะได้สี่อีก เห็นไหม จุดเนี่ยมันเรียงเป็นแนวโค้งเหมือนกัน แต่เป็นโค้งแบบตะแคงค่ะ อ่ะ แบบนี้ เส้นก็จะลากต่อไปทางนี้เรื่อยๆ โอเคนะ นักเรียนสังเกตนะ สังเกตสมการ แล้วก็สังเกตรูปร่างของกราฟนะคะ ต่อไปนะคะ แบบที่สี่ กราฟของ x เท่ากับลบ y กำลังสองค่ะ อันนี้นักเรียนน่าจะเดาได้แล้วเนอะว่า เอ๊ะ กราฟมันออกมาเป็นรูปร่างแบบไหน แกน y แกน x นะคะ หนึ่ง สอง ตรงนี้ หนึ่ง สอง ตรงนี้ลบสองค่ะ ตรงนี้ให้เป็นลบสี่ โอเค นักเรียนลองดูนะ ถ้า x เป็นศูนย์ y จะเป็นศูนย์ค่ะ ถ้าแทนค่า y แล้วกัน ถ้า y เป็นหนึ่ง x จะเป็นลบหนึ่ง ถ้า y เป็นหนึ่ง x จะเป็นลบหนึ่งนะ อยู่ตรงนี้ ถ้า y เป็นลบหนึ่ง x ก็เป็นหนึ่ง เอ่อ ถ้า y เป็นหนึ่ง x ก็เป็นลบหนึ่งอีก ถ้า y เป็นสองค่ะ x จะเป็นลบสี่ ถ้า y เป็นลบสอง x ก็จะเป็นลบสี่อีก เห็นไหม จุดก็จะเรียงกันอยู่ในแนวนี้ เรียงกันเป็นเส้นโค้งเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ นักเรียนสังเกตนะ กราฟเราจะมีเป็นสี่ทิศทางเลยนะคะ เราจะเรียกกราฟพวกนี้ว่าอันแรกค่ะ อันแรกเราเรียกว่ากราฟหงาย อันที่สองเราเรียกว่ากราฟคว่ำค่ะ อันที่สามเราเรียกว่ากราฟตะแคงเปิดขวาค่ะ หรือว่าเรียกว่าเปิดขวาเฉยๆ หรือบางคนก็เรียกว่าตะแคงขวาเฉยๆ ให้รู้ว่าอันนี้คือขวา โอเคไหม แล้วก็อันนี้เราเรียกตะแคงเปิดซ้ายค่ะ หรือบางคนก็เรียกตะแคงซ้ายเฉยๆ หรือเปิดซ้าย อ่ะ แล้วแต่นะคะ ต่อไปเรามาดูส่วนประกอบของกราฟค่ะ เราจะเรียกจุดนี้ว่าจุดตรงนี้นะ จุดที่มันเป็นส่วนโค้งเนี่ย เขาเรียกว่าจุดวกกลับค่ะ อ่า อย่างอันนี้นะคะ จุดวกกลับก็อยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ อันนี้จุดวกกลับอยู่ตรงนี้เห็นปะ นี้จุดวกกลับก็เป็น ศูนย์ ศูนย์ เหมือนกันนะคะ อันนี้จุดวกกลับเป็นอะไร ก็เป็น ศูนย์ ศูนย์ เหมือนกัน นักเรียนสังเกตนะ จุดวกกลับเราอยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์ หมดเลย แค่ทิศทางมันต่างกันนะคะ จุดวกกลับตรงนี้เป็น ศูนย์ ศูนย์ นะ นักเรียนสังเกตสมการ เห็นไหม สมการเรามีโล่งๆแค่นี้เองนะ จุดวกกลับก็จะเป็น ศูนย์ ศูนย์ หมดเลย แล้วก็เส้นนี้นะคะ เส้นที่มันผ่าครึ่งกราฟเนี่ย เราจะเรียกเส้นนี้ว่าแกนสมมาตร เส้นสมมาตรนะ เดี๋ยวส่วนประกอบของกราฟนักเรียนจะไปได้เรียนในคณิตศาสตร์เพิ่มเติมเรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์อีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นแกนสมมาตร แกน y เป็นแกนสมมาตรนะคะ อันนี้แกน x เป็นแกนสมมาตร อันนี้ก็แกน x เป็นแกนสมมาตร โอเคไหม ทีนี้ค่ะ เวลาที่เราจำ อันเนี้ยคือ แพทเทิร์น กราฟและสมการที่นักเรียนต้องจำให้ได้ ว่าถ้า y เท่ากับ x กำลังสองนะ กราฟจะเป็นหงาย ถ้า y เท่ากับลบ x กำลังสองนะ กราฟจะเป็นคว่ำ x เท่ากับ y กำลังสอง กราฟจะเป็นตะแคงเปิดขวา x เท่ากับลบ y กำลังสอง ตะแคงเปิดซ้ายนะคะ ใครเลือกจะจำแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าใครจำไม่ได้ อ่ะ ครูมีเทคนิคมาให้ มานำเสนอ ถ้าใครจะใช้เทคนิคแบบครูก็ได้นะ ก็คือครูจะจำว่ารูปกราฟอะค่ะ มันเป็นปากของปลา มันเป็นปลา แล้วเวลาปลามันอ้าปากกินอะไรเนี่ย มันต้องกินอะไรที่แบบกินง่ายๆ ไม่ติดคอ โอเคไหม ให้เราไปดู อะไรที่ง่ายๆ ไม่ติดคอ ก็คืออะไรที่ไม่มีเลขยกกำลัง อันนี้เห็นปะ อันนี้มันกินง่าย อันนี้มันคือตัวปลาค่ะ เนี่ยปลา อันนี้คือปลาของครู นี่หางมัน อ่ะ ลูกตาแบบนี้ เห็นปะ เนี่ยค่ะ ปลามันกำลังอ้าปากกินแกน y อยู่ เห็นไหม เออ เพราะว่า y มันเป็นกำลังหนึ่งไง เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเจอ y เป็นกำลังหนึ่ง ปลามันจะอ้าปากกินแกน y ค่ะ แบบนี้ นี่คือตัวปลา เห็นปะ ปลาอ้าปากกินอะไรที่มันง่ายๆ และเป็นกินแกน y ทางบวกค่ะ กินแกน y ทางบวก เพราะว่าข้างหน้า รู้ได้ไงว่ามันทางบวก ให้ไปดูข้างหน้าตัวกำลังสองค่ะ ข้างหน้านี้มันเป็นบวก ถ้าข้างหน้านี้มันเป็นบวก แปลว่ามันจะกินแกน y ทางบวก เออ อันนี้เหมือนกัน เห็นปะ อันนี้คือตัวปลาของครู นี่ปากมัน อ่ะ แบบนี้ อ่ะ เนี่ย ปลา มันก็จะกินแกน y เห็นไหม แต่กินแกน y ทางลบ เพราะว่าอะไร เพราะว่าข้างหน้าตัวกำลังสองเป็นลบ มันก็เลยกินแกน y ทางลบ ก็คือกินข้างล่าง แบบนี้ ทางลบ ตัวนี้นะ อ่ะ ตัวที่สาม นี่คือปากมัน เราก็มีตัวปลาแบบนี้ เหมือนกัน เห็นปะ ปลามันจะกินอะไรที่ง่ายๆ อ้าว เพราะฉะนั้น เห็นไหม แกน x มันกินง่าย เราก็จะกินแกน x กินแกน x ทางไหนดี ทางบวก เพราะว่าหน้ากำลังสองเป็นบวก ต่อไปอันนี้ก็เป็นปากตัวปลาเหมือนกัน เห็นปะ ถ้าสมการแบบนี้คือปลามันจะกินแกน x แต่ว่ากินทางลบก็คือกินทางซ้ายแบบนี้ อ่ะ เรียบร้อยนะคะ ครูก็จะมองเป็นปลาแบบนี้ พอเราไปเจอสมการอื่นๆที่มันมีอะไรยุ่งยาก มีเครื่องเยอะกว่านี้ มีอะไรมาบวกลบเยอะกัน เราจะดูแค่ว่า มองครั้งแรกเราจะดูก่อนเลยว่า เอ๊ะ กราฟเราเป็นแบบไหน เป็นแบบหงายหรือคว่ำ หรือตะแคง หรือเปิดขวา หรือว่าเปิดซ้าย โอเคไหม เนี่ย เราจะดูได้ก่อนอันดับแรกเลย เสร็จแล้วเวลาวาดกราฟเนี่ย เราก็แค่หาจุดวกกลับให้ได้จากสมการนั้นนะคะ ถ้าสมการโล่งๆแบบนี้ จุดวกกลับก็เป็นศูนย์ศูนย์เลย พอได้จุดวกกลับปุ๊บ รู้ว่ามันเป็น เป็นคว่ำหรือหงาย หรือเปิดขวา หรือเปิดซ้าย แล้วก็วาดกราฟเสร็จเรียบร้อย เห็นไหม เพราะฉะนั้นหลักสำคัญในการวาดสมการพาราโบลาคือหาจุดวกกลับให้ได้ แล้วก็ดูให้ออกว่าปลามันกินแกนอะไร แล้วกินทางไหน โอเคป่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันแบบที่จุดวกกลับมันไม่อยู่ที่ศูนย์ศูนย์บ้างนะคะ เดี๋ยวเป็นคลิปต่อไปแล้วกันนะคะ คลิปจะได้ไม่นานเกินไป อันนี้นักเรียนทำความเข้าใจตรงนี้ให้ดีก่อนนะคะ